สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผลชันสูตรล่าสุดแตงโม โรงพยาบาลคู่ขนาน นิติเวชเปิดเผย บาดแผลเกิดก่อนจมน้ำดับ ผลชันสูตรล่าสุดแตงโม ก่อนหน้านี้ทางด้านคุณแม่จิ๋ม คุณแม่ของแตงโมนิดา นักแสดงสาวชื่อดังที่เสียชีวิตปริศนาหลังพลัดตกเรือ ได้ให้ทนายยื่นหนังสือขออายัดร่างลูกสาว เพื่อชันสูตรอีกครั้ง เพราะพบสิ่งผิดปกติ ล่าสุดมีรายงานว่าสถาบันนิติเวชแห่งหนึ่งที่ตรวจเนื้อเยื่อ โดยใช้อุปกรณ์เฉพาะทางเทคนิค ตรวจสภาพเนื้อเยื่อพบว่าสภาพเนื้อเยื่อจากบาดแผลที่ต้นขาขวาด้านในเป็นบาดแผลขนาดใหญ่ บาดแผลนี้ไม่ได้เป็นสาเหตุให้แตงโมเสียชีวิต แต่เป็นบาดแผลที่เกิดก่อนการเสียชีวิต จากการตรวจสภาพบาดแผลมีเลือดออกที่ขอบแผล สภาพบาดแผลไม่ตัดกับเส้นเลือดจึงไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต แต่สาเหตุของการเสียชีวิตก่อนหน้านี้ มีการแถลงและชี้แจงกับสื่อมวลชนแล้วว่า เกิดจากการขาดอากาศหายใจ เพราะจมน้ำสำหรับการผ่าชันสูตรรอบ2หากมีการประสานเรื่องเอกสารแล้วเสร็จ และหากพร้อมในการเคลื่อนย้ายร่าง สามารถดำเนินการได้ทันที ส่วนทางด้านคุณแม่ของแตงโมได้ทำการอายัดศพเพื่อชันสูตรอีกครั้ง พันตำรวจเอกจตุรนต์ อนุรักษ์บัณฑิต ผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรี เปิดเผยว่า ตามที่ทนายความของแม่แตงโมเดินทางมาที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 1เพื่อยื่นหนังสืออายัดร่างแตงโม ซึ่งหลังเกิดเหตุและพบร่างทางตำรวจได้ผ่าชันสูตรที่โรงพยาบาลนิติเวชตั้งแต่แรกแล้ว หลังจากผ่าชันสูตรได้คืนร่างให้กับญาติผู้เสียชีวิตไปแล้ว ทางญาติได้ฝากร่างไว้ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อรอให้พิธีเสร็จก่อนนำไปฌาปนกิจ จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องยื่นหนังสืออายัดร่างแตงโม ญาติสามารถดำเนินการได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ